KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวกำพร้าอายุ5 ขวบ ชื่อไฮดี้ เธอเป็นเด็กน้อยน่ารัก ตาสีน้ำตาลเข้ม ผมสั้นสีดำ และแก้มสีแดง ไฮดี้มีน้าสาวชื่อดีเทอร์ เลี้ยงดูอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ วันหนึ่งชีวิตของไฮดี้ต้องกลับตาลปัตรเมื่อน้าของเธอได้งานใหม่ในเมือง น้าดีเทอร์พาไฮดี้ไปด้วยไม่ได้
เราจะไปภูเขาเอลไปบ้านคุณตานะจ๊ะ หลานต้องอยู่กับตาไปสักพัก และน้าจะไปรับหลานเมื่องานของน้าเสร็จ หลานจะปลอดภัยกว่า หลานเข้าใจนะ
ค่ะ หนูเข้าใจน้ารู้ว่าอะไรเหมาะสมกับหนู หนูจะเอาตุ๊กตาไปด้วย และเราจะรอน้าด้วยกัน หนูอยากไปเจอคุณตาด้วยค่ะ หนูรอไม่ไหวแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ย
หลังจากเดินทางยาวนาน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงกระท่อมของคุณตา คุณตาอดอฟอาศัยอยู่กับสุนัขของเขาโจเซฟ ทุกคนรู้ว่าคุณตาเป็นคนขี้หงุดหงิดเอาใจยาก แต่จริงๆเขาเป็นคนใจดี น้าดีเทอร์อธิบายสถานการณ์ให้เขาฟังและทิ้งไฮดี้เอาไว้ ไฮดี้กับคุณตาถูกชะตากันทันทีที่เจอกัน ความร่าเริงของเด็กน้อยทำให้กระท่อมมีชีวิตชีวา คุณตาอดอฟเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตใหม่ที่มีไฮดี้และไม่อยากขาดเธอไป เดี๋ยวนี้เขาไม่หงุดหงิดอีกแล้ว
หลานน่าจะมานานแล้วไฮดี้ ตาเหมือนได้เกิดใหม่เมื่อมีหลานมาอยู่ด้วย ตารักหลานนะ หลานรักของตา
หนูก็ด้วยค่ะคุณตา หนูรักคุณตามากและหนูก็ชอบที่นี่ น่าเสียดายที่หนูไม่มีเพื่อนเลย
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อปีเตอร์ เขาอยู่กับคุณยายตาบอดของเขาในกระท่อมใกล้บ้านของเรา พรุ่งนี้ตาจะพาหลานไปเจอ หลานว่ายังไงล่ะ
โอ้ ดีเลยค่ะชัยโย
ปีเตอร์เป็นเด็กชายที่ทำงานเลี้ยงแพะในเวลาว่างหลังเลิกเรียนด้วย
ปีเตอร์ ฉันจะแนะนำหลานสาวให้รู้จักนะ เธอชื่อไฮดี้
สวัสดีไฮดี้
สวัสดีปีเตอร์
ไปสิ ไปเล่นกัน เล่นกันเลยให้สนุกนะ
หลังจากวันนั้นพวกเขากลายเป็นเพื่อนรักกันไฮดี้กับปีเตอร์พาแพะไปเล็มหญ้าทุกวัน เธอชอบปีนขึ้นทางชันเหมือนกับพวกแพะ และเธอก็วิ่งเท้าเปล่า
ปีเตอร์วิ่ง มีแพะกำลังวิ่งออกจากฝูง ไปจับมันกันเถอะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมันก็กลับมา
ตกใจหมดเลย โอเค งั้นฉันไปเก็บดอกไม้ดีกว่า ฉันจะเอาไปให้ยายของเธอตอนที่เรากลับไป หวังว่ายายเธอคงแบ่งนมแพะให้ฉันบ้าง
ปีเตอร์สอนไฮดี้ให้รีดนมแพะ พวกเขาตั้งชื่อให้แพะทุกตัว ไฮดี้ถึงกับทำซุปที่บ้านและเอาขนมปังอบใหม่ไปให้คุณยายด้วย ความร่าเริงและมองโลกในแง่ดีแผ่ขยายถึงทุกคน หลายปีผ่านไปน้าดีเทอร์กลับมารับไฮดี้ เธอจะพาหลานไปให้ครอบครัวร่ำรวยในแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อที่หลานจะได้มีการศึกษาที่ดีและมีชีวิตที่ดีขึ้น
ตาให้ไฮดี้ไปไม่ได้ ตาจะทำยังไงถ้าไม่มีหลาน
อย่าพาหนูไปเลยนะคะคุณน้า หนูไม่อยากอยู่ห่างจากคุณตา หนูไม่อยากไป หนูมีความสุขมากที่นี่
หลานจะได้ไปอยู่กับครอบครัวที่ร่ำรวยมากไฮดี้ หลานจะได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่ ได้เรียนในโรงเรียนดีๆนะ
หนูไม่สนของพวกนั้น
หลานรักของตา หลานรู้นะว่าตารักหลานมาก และตาจะคิดถึงหลานมาก แต่ตาคิดว่าน้าดีเทอร์พูดถูก มันจะดีกับชีวิตหลานมากกว่า
ฟังที่น้าพูดนะ ครอบครัวที่หลานจะไปอยู่ด้วยมีลูกสาวรุ่นเดียวกับหลาน หลานจะมีเพื่อน คาร่าเดินไม่ได้และเธอไม่มีเพื่อน เธอต้องการเพื่อนเหมือนหนูนั่นแหละ มาเธอะรับรองว่าหลานจะมีความสุขมากกว่า
คุณตาอดอล์ฟกับไฮดี้ต่างร้องไห้ หลังจากเดินทางไกล พวกเขาก็มาถึงแฟรงก์เฟิร์ต พวกเขามาถึงบ้านหลังใหญ่ และผู้ดูแลบ้านคุณรอตเทนเมเยอร์มารับพวกเขาที่ประตู ยินดีต้อนรับค่ะ ฉันชื่อรอตเทนเมเยอร์
และฉันคือคาร่า เข้ามาสิไฮดี้
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบคุณ
ไฮดี้ ถึงเวลาที่น้าต้องไปแล้ว ดูแลตัวเองนะหลานรัก น้าแน่ใจว่าหลานจะเข้ากับคาร่าได้ดี เชื่อฟังที่คุณรัตเทไมเยอร์สอนด้วย น้ารักหลานนะ หลานรักของน้า
นั่นคือตอนที่ฝันร้ายเกี่ยวกับคุณรอตเทนเมเยอร์เริ่มต้น นางเป็นคนบูดบึ้งและไม่เคยยิ้ม เพราะนางเป็นคนระเบียบจัดและเป็นผู้ดูแลบ้าน โอเค พิธีทักทายจบแล้ว ถอดเสื้อผ้าสกปรกออกเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปอาบน้ำซะ ฉันจะเอาเสื้อผ้าสะอาดมาให้นะ
ได้ค่ะ คุณรอตเทนไมเยอร์ หนูจะทำตาม
เธอมาที่ห้องของฉันหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ได้ เราจะได้เล่นด้วยกัน
อ๋อ ดีเลยค่ะ ฉันจะรีบอาบน้ำแล้วไปหานะ
คลาร่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่กับพ่อของเธอ คุณย่า และผู้ดูแลบ้านคุณรอตเทนเมเยอร์ กับคนรับใช้อื่นๆ ส่วนมากเธอจะอยู่ในห้องของเธอและไม่เคยเปิดม่านหรือเปิดหน้าต่าง ไฮดี้ตกใจเมื่อเข้าไปในห้องของคลาร่า เธอรีบเปิดม่านเพื่อให้แสงส่องผ่านทางหน้าต่าง ทันใดนั้นห้องก็เต็มไปด้วยแสงอาทิตย์
คลาร่า ดูสิ สว่างสดใสแล้ว แสงอาทิตย์ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้เสมอล่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปไฮดี้คุ้นเคยกับบ้านใหม่และอีกครั้งเธอทำให้ทุกคนหลงรักเธอทุกวันไฮดี้กับคลาร่าจะเล่นด้วยกันและเรียนด้วยกัน ไฮดี้พยายามทำตามกฎทั้งหมดของบ้าน แต่เธอกำลังสนุกกับคลาร่า แต่ถึงยังไงเธอก็คิดถึงภูเขาแอลป์คิดถึงคุณตาและปีเตอร์ เธอยังฝันถึงการได้วิ่งในชนบทกับพวกแพะ เช้าวันหนึ่งไฮดี้ลุกจากเตียงไม่ได้ ย่าของคลาร่ารีบมาดูเธอทันที
คุณย่าคะ ส่งหนูกลับบ้านเถอะ
เด็กน้อยสดใสที่ทุกคนรู้จักและรักหายไปแทนที่ด้วยไฮดี้ที่ป่วยและเงียบขรึมไม่ยอมกินอาหารคุณย่ารู้สึกสงสารเธอคุณย่าเลยเรียกคุณหมอมาคุณหมอบอกว่าเธอคิดถึงบ้านและทางรักษาเดียวก็คือให้เธอกลับไปอยู่บ้านในภูเขาพวกเขาเลยตัดสินใจพาเธอกลับไปหาคุณตา
ชีวิตฉันดีขึ้นมากเพราะเธอไฮดี้ ฉันจะคิดถึงเธอนะ
ฉันดีใจเหลือเกินคลาร่า โปรดเข้าใจฉันด้วย นั่นคือบ้านของฉัน มาเยี่ยมฉันทันทีที่เธอมาได้นะ
ถึงเธอจะเดินทางยาวนานและเหน็ดเหนื่อยเธอก็ตื่นเต้นที่ได้เจอคุณตาอีกครั้ง เธอวิ่งไปหาเขาและกอดเขาอย่างร่าเริง
หนูคิดถึงคุณตามากค่ะ หนูคิดถึงทุกอย่างและทุกคนที่นี่
ตาก็คิดถึงหลานมากหลานรักของตาเราจะไม่จากกันอีกแล้วนะ ดูสิปีเตอร์ก็อยู่ที่นี่ด้วย
เฮ้ย สวัสดีปีเตอร์ ฉันกลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับนะไฮดี้เราคิดถึงเธอจริงๆพวกแพะก็คิดถึงอ่ะ <laughs> ทุกวันเมื่อพวกเขาออกเลี้ยงแพะเธอจะเล่าเรื่องให้ปีเตอร์ฟังเรื่องคฤหาสน์และช่วงเวลาดีๆที่นั่นหลังจากไฮดี้กลับมาปีเตอร์ก็กลับมามีความสุข
ฉันมีเพื่อนใหม่ เธอชื่อว่าคลาร่า แต่ ฉันคงคิดถึงเธอมากเลย
บางทีวันหนึ่งเธออาจจะมาเยี่ยมเราก็ได้นะไฮดี้ หลายเดือนผ่านไปฝันของไฮดี้ก็เป็นจริงคลาร่าได้รับอนุญาตให้มาที่แอลป์และพักอยู่กับเธอ
ไฮดี้ ไฮดี้ ฉันมาแล้ว
อย่างกับฝันไปเลยที่เธอมา ยินดีต้อนรับคลาร่า เราต้องสนุกกันแน่ๆเลยจ้ะ
ทั้งคู่คุยกันจนกระทั่งดึกดื่น เช้าวันต่อมาหลังจากกินอาหารเช้าไฮดี้กับคลาร่าออกไปยังแถบชนบทแล้วเจอกับปีเตอร์ คลาร่านั่งอยู่กับพวกเขาในขณะที่พวกเขาเลี้ยงแพะ เป็นประสบการณ์แปลกใหม่สำหรับเธอแต่เธอก็มีความสุขแต่อีกทางหนึ่งเธอก็เศร้านิดๆที่เห็นไฮดี้กับปีเตอร์วิ่งและตีลังกา
ฉันไม่รู้เลยว่าสักวันหนึ่งฉันจะวิ่งได้แบบเธอไหม ฉันนึกไม่ออกเลยว่ามันจะรู้สึกยังไง
หลายวันผ่านไป คลาร่าสุขภาพดีขึ้นหลังจากได้อยู่กลางแจ้งกับธรรมชาติ แก้มเธอแดงสดใส ด้วยความช่วยเหลือของคุณตาอาดอฟกับไฮดี้ เธอถึงกับเริ่มลุกขึ้นจากรถเข็นได้ทีละนิด
เยี่ยมมากคลาร่า ในที่สุดหนูก็ทำได้
หนูกลัวจัง ถ้าหนูล้มล่ะคะ
เราอยู่นี่อยู่ข้างเธอนี่เอง เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ
วันหนึ่งขณะที่คลาร่าเฝ้าดูไฮดี้กับปีเตอร์ต้อนฝูงแพะ เธอเห็นวัววิ่งตรงมาหาเธอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ด้วยความกลัวเธอกระโดดออกจากรถเข็นแล้วก้าวไปสองก้าว เธอเดินได้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว อันที่จริงวัวมันจะวิ่งเข้าคอก แต่มันทำให้คลาร่าเดิน ปีเตอร์กับไฮดี้ตกใจและไม่รู้ว่าจะทำยังไงเมื่อพวกเขาเห็นเธอ พวกเขาวิ่งมาหาเธอแล้วก็กอดเธอ
อ๋อชัยโยชัยโย
เธอทำได้แล้วคลาร่าเธอทำได้
ทำได้แล้ว
หลังจากวันนั้นเธอเดินมากขึ้นทุกวัน1 ก้าว 2 ก้าวจนกระทั่งเธอเดินได้ ตอนนี้ถึงเวลาที่คลาร่าต้องกลับบ้านแล้ว พ่อของเธอกับคุณย่ามารับ คลาร่ารอพวกเขาในรถเข็น เมื่อเธอเห็นพวกเขา เธอลุกขึ้น วิ่ง และกอดพวกเขาเมื่อพวกเขาเดินเข้ามา เธอต้องการให้พวกเขาประหลาดใจ พวกเขานั่งลงเล่าให้กันฟังถึงการผจญภัยในภูเขาแอลป์ คลาร่าเล่าถึงเรื่องเจ้าวัวตัวต้นเหตุ คลาร่า พ่อของเธอและย่าของเธออยู่พักผ่อนต่ออีก2 วัน จากนั้นก็กลับไปแฟรงก์เฟิร์ต ทุกคนกลับไปบ้านของตัวเอง ไฮดี้อยู่ในแอลป์ และคลาร่าอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ต พวกเขายังคงติดต่อกันผ่านทางจดหมาย คลาร่าเขียนถึงไฮดี้ว่าเธอจะไปที่แอลป์ช่วงฤดูใบไม้ผลิ พวกเขาจะได้วิ่งเล่นและรีดนมแพะด้วยกัน ในที่สุดหิมะก็เริ่มตกและหน้าหนาวมาถึง ตลอดช่วงหน้าหนาวนั้น ปีเตอร์กับไฮดี้เล่นเลื่อนหิมะ พวกเขาจะคุยและทำการบ้านด้วยกันข้างเตาผิงในตอนกลางคืน คุณตาของไฮดี้จะหลับอย่างมีความสุขข้างเตาผิง ด้วยรู้ว่าไฮดี้จะอยู่ข้างเขาตลอดไป ไฮดี้ คุณตาของเธอและทุกคนที่เธอรัก อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป